ก็ขอสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้พบกับรายการ SPG Thailand นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเฉลยเกม Troll Face Quest Video มีนหรือเปล่านะครับ น่าจะว่าเสียงออกอันอื่นผมก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับ วันนี้ผมจะมาเฉลย ผมก็กว่าจะผ่านด่านนะก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงนะครับ จะเป็นไงไปรับชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มตั้งแต่ด่านแรกเลยนะครับ ด่านนี้นะครับมาถึงเขาก็เฉลยให้เราอยู่แล้ว ให้เรากดที่กระป๋องนี้นะครับ ให้เราดูดีๆนะครับ กดทีครับ หลังจากนั้นให้ลากเฉียงๆให้ลากเฉียงๆด้วยนะครับ ผมกดผิดครับขออภัยด้วยครับ ให้ลากขาจับที่ลุกขึ้นครับ โอเคแค่นี้ครับ ผมเวลาเล่นผมขอแนะนำให้ปิดเน็ตด้วยนะครับ เพราะมันจะมีโฆษณามากวนใจครับ ด่านนี้นะครับ ให้เราสังเกตตรงนี้นะครับ ให้เรากดไปเลยครับ แค่นี้ครับ ด่านนี้นะครับ ให้เรากดตัวกระรอกหนึ่งทีครับ และให้กดตัว อะไรไม่รู้ครับ ตัวพี่กือๆนี่หนึ่งทีครับ แล้วก็ตัวกระรอกอีกทีครับ แล้วก็กดตัวนี้รัวๆเลยครับ แค่นี้ครับผ่านด่านเลยนะครับ งอนแล้วครับ <laughs> ด่านนี้นะครับ ให้เราสังเกตตรงรูปภาพนี้นะครับ มันจะมีหมวกกันน็อกนะครับ ให้เราลากหมวกกันน็อกมาใส่ตรงที่หน้า เด็กชายที่กำลังเต้นนี้นะครับ ปล่อยนะครับ หลังจากนั้นให้สังเกตตรงที่วิทยุนี้นะครับ ให้กดหนึ่งทีครับ เต้นอย่างกับผีบ้าครับ ด่านต่อไปนะครับ ให้เรากดตัวผู้หญิงนี้นะครับ ให้เรียกความสนใจจากผู้ชายคนนี้ อย่าไปกดผู้ชายคนนี้เลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ ให้แต่ผู้หญิงคนนี้จนกว่าจะมาอยู่ต้นไม้นี้นะครับ ไปลองดูกันเลยครับ โอเคครับ หลังจากที่อยู่ตรงนี้ให้กดตรงที่ขยะนี่หนึ่งทีครับ ก็กดตัวผู้หญิงอีกหนึ่งทีครับ ขออภัยด้วยครับ พูดไม่ออกครับ ด่านนี้นะครับ ให้เราลากตัวผู้ชาย ลากซ้ายอย่างนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นให้กดตัวช้างครับ ทั้งสองตัวเลยนะครับ ตัวละทีครับ ผ่านด่านนะครับ ด่านนี้นะครับ ให้เราสังเกตตรงที่กล่อง 3310 แล้วก็กด2ทีครับ แล้วก็กดออกมาเลยครับ หลังจากนั้นให้กดตรงที่ โทรศัพท์บานาน่านี่เลยครับ กดที่เครื่องปั่นหลังจากที่โทรศัพท์สองเครื่องเข้าในเครื่องปั่นแล้ว ให้กดตรงที่เครื่องปั่นหนึ่งที หลังจากนั้นให้กดสวิตช์แดงๆนี้นะครับ โอเคครับ ด่านนี้นะครับให้เรากดตัวผู้ชายที่ใส่กางเกงในสีแดงนี้นะครับหนึ่งที หลังจากนั้นให้ลากผ้าปิดแล้วก็กดวาล์วน้ำที่เป็นสีชมพูนี้นะครับ หลังจากนั้นให้กดผ้านี่อีกทีครับ เป็นซูเปอร์แมนใส่กางเกงในสีแดงนะครับ ด่านนี้นะครับอย่าไปสนใจ3คนนี้นะครับให้เราสนใจคนนี้ครับนี่ครับ คนนี้นะครับให้กดหนึ่งทีครับโอเคครับ ร้องเพลงสะเพาะเชียวนะครับ ลาลาอยู่นั่นเลยนะครับ ด่านนี้ให้กดตัวผู้ชายคนนี้หนึ่งหน้าหนึ่งทีนะครับกดหนึ่งทีครับหลังจากนั้นให้สังเกตตรงเด็กคนนี้นะครับให้กดรัวๆตรงที่หน้าเลยนะครับ แค่นี้นะครับ ด่านนี้นะครับให้เรากดตัวตรงถังขยะหนึ่งทีครับ หลังจากนั้นให้ลากหน้าของผู้ชายคนนี้ลงอย่างนี้ลากลงอย่างนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นให้ลากขึ้นอย่างนี้นะครับ โอเคครับหลังจากนั้นให้กดตัวผู้ชายหนึ่งทีแล้วกดตัวแมวอีกทีครับ แค่นี้ครับ ด่านต่อไปนะครับให้เรากดประตูหนึ่งทีนะครับหลังจากนั้นให้กดตรงที่บาทาหรือว่าเท้านี่เองนะครับถ้าพูดไม่สุภาพก็ส้นตีนนะครับ เอาขออภัยด้วยครับ ผมขออภัยด้วยครับถ้าเกิดผมพูดเร็วหลังจากนั้นให้กดตัวหน้าผมขออภัยด้วยครับพูดคำไม่สุภาพหน้าเหี้ยนี่นะครับ โอเคครับหลังจากนั้นก็ผ่านด่านแล้วนะครับ ด่านนี้นะครับให้เราเป็นด่านที่ต้องค่อยๆรอช้าๆมากที่สุดนะครับค่อยๆลากลงมาเดี๋ยวขออภัยนะค่อยๆลากลงมาลากตรงๆอย่างนี้แต่ห้ามลากเร็วนะครับค่อยๆลากนะครับดูผมทำนะครับ ต้องใช้สมาธิอย่างสูงครับ ใครที่อารมณ์ร้อนก็ไปให้เพื่อนเล่นด่านนี้ให้ก็ได้นะครับ โอเคครับแค่นี้ครับ ด่านนี้นะครับให้เราสังเกตดาวลูกนี้นะครับที่เป็นสีฟ้าๆไม่เหมือนดาวดวงอื่นให้กด2ทีนะครับ3สิครับขออภัยด้วยครับ ด่านต่อไปเลยนะครับ ให้เรากดตรง ให้กดตรงหน้าของเด็กชายคนนี้รัวๆเลยนะครับ1 2 3แรปเลยครับให้ไปสู้กับนินโลหิตได้เลยนะครับนี่ ด่านนี้ให้เลื่อนไปทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้เลื่อนไป2ทีนะครับเจออันนี้ก็ไม่ต้องเอาเลื่อนอีกทีครับ โอ้ขออภัยด้วยครับผมไปแตะโดนปุ่ม ฟังก์ชันหลังจากนั้นให้กดตรงไอ้เจ้าอันนี้นะครับ โอเคครับ ด่านต่อไปนะครับให้ลากตรงแพะเจ้าแพะตัวนี้ลงมาที่คลิปอันนี้นะครับหลังจากนั้นให้เรากดเล่นครับ เพลงนี้นี่หลอนเลยนะครับ ตอนคืนแนะนำให้ดูกับเพื่อนนะครับ ด่านนี้ให้เราลากตัวมาริโอตัวนี้ลงมาแทนที่เด็กชายคนนี้แล้วก็ปล่อยครับ แล้วกดตรงที่เด็กชายคุงคนนี้นะครับ แค่นี้ครับ ด่านต่อไปเลยนะครับ ให้เรากดสับอาหารให้หมดเลยครับ แล้วก็กดมาที่ถาดอันนี้นะครับ แล้วก็โอ้บั๊กครับ หลังจากนั้นให้เรากดตรงที่หน้าของเด็กชายไอ้หน้าเหี้ยนี้นะครับ หลังจากนั้นให้กดตรงที่ถาดอันนี้อีกที แล้วก็กดไลค์ให้ไปเลยครับ ด่านต่อไปนะครับ ให้เรากดตรงที่หน้าจอ ทีแรกไม่ใช่นะครับ อันที่สองก็ไม่ใช่นะครับ ให้เจออันที่สามแล้วก็เราก็จะสังเกตอันนี้นะครับ อย่ากดต่อเลยนะครับ ให้เรามาสังเกตรูปปั้นอันนี้นะครับ สีทองทองนี้ครับ หลังจากนั้นให้กดหนึ่งทีครับ แล้วก็ให้กดหน้าเฮียนี่หนึ่งทีครับ แค่นี้เองครับ ด่านต่อไปครับ ให้เราอย่าไปกดโดนอะไรแม้แต่นิดเดียวนะครับ ให้เราลากทุกสิ่งทุกอย่าง มี ให้ลาก3อย่างนะครับ 1น่าจะแว่นตามั้งครับ หรือว่าตา แล้วก็หมวกครับ ลากหมวกพร้อมวิกไปเลย แล้วก็จอด้วยครับ หนวดดีครับ หลังจากนั้นให้กดตัวของหน้านี้นะครับ จงกลายเป็นขี้ กล้องกองโต ด่านนี้นะครับให้เรากดเมาส์รัวๆครับ หลังจากนั้นให้กดหน้าจออีกหนึ่งทีครับ ตูมเกมมิ่ง ด่านนี้นะครับให้เราสังเกตตรงนี้นะครับ ไม้มันจะมีไม้เซลฟี่นะครับ ให้กดขึ้นไปหลังจากนั้นตรงนี้จะมี iPhone นะครับ กดหนึ่งทีครับ แล้วก็กดตรงที่ iPhone อีกหนึ่งที หลังจากนั้นให้กดตรงที่กล่องรัวๆเลยนะครับ คนห่อของขวัญก็ไอเดียใช้ได้นะครับ เดี๋ยวลองไปเอาใช้ดูนะครับ ด่านนี้นะครับ ให้เราถ้าเกิดเราเปิดประตูเราจะเจออันนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดกดหัวม้ามันก็เหมือนเดิมนะครับ ฉะนั้นให้เรากดปิดหัวม้าไม่ต้องปิดไม่ต้องแตะอะไรนะครับ ให้เราลูดลงอย่างนี้ครับลูดลงนี่ครับลูด ถ้าเกิดลูดมันเลขมันจะเปลี่ยนนะครับ ให้เราลูดลงไปเลยครับ หลังจากนั้นก็สังเกตตรงนี้ ก็จะไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นให้เรากดตรงนี้อีกทีครับ แค่นี้ครับ ก็ผ่านด่านนะครับ โอ้ยเหนื่อยครับ ขออภัยด้วยครับ ด่านนี้นะครับให้เรากดตรงที่ประแจนี่หนึ่งที หลังจากนั้นให้เราสังเกตตรงที่ใบหู ตรงนี้นะครับ ให้กดตรงที่ใบหูนี้นะครับ หลังจากนั้นให้กดตรงที่ใบนี้ครับ แล้วก็กดคนที่กำลังแอบหนับอ่ะขออภัยด้วยครับ แอบหลับนะครับ ด่านนี้นะครับ ให้เรากดตรงที่ ก้อนเมฆครึ้มๆอันนี้นะครับ รอจนกว่าสายรุ้งจะออก แล้วกดสายรุ้งอันนี้นะครับ หลังจากนั้นให้กดตัวของคนคนนี้นะครับ มึงจะบ้าอะไรขนาดนั้นนะครับ โอ้ขออภัยนะครับ กดโดนเพิ่มเสียงครับ คลิปนี้ต้องขอใช้อะไรอย่างนี้นะครับ ด่านนี้กดจนกว่าจะเจอปลาหมึกครับ หลังจากนั้นให้เราเลื่อนปลาหมึกทิ้งครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาก็ได้ครับ ผมขอเลื่อนซ้ายแล้วกันนะครับ หลังจากนั้นให้กดตรงที่ผึ้งอันนี้หนึ่งทีครับ หลังจากนั้นนะครับ ด่านนี้ให้เรากดตรงที่กดไอ้เจ้าหน้าเหี้ยนี่ก่อนหนึ่งที หลังจากนั้นให้กดตรงที่ไอ้เจ้ากล้องนี้นะครับหนึ่งที หลังจากนั้นให้เรากดตรงที่หน้าของคนนี้รัวๆเลยนะครับ เอาจะเป็นไงลองมาดูกันเลยนะครับ เอามาดูกันเลยนะครับ หัวเราะได้ไร้ชีวิตชีวาจริงๆนะครับ ด่านนี้นะครับให้เรากดค้างนะครับ กดค้างที่ลุงคนนี้นะครับ หลังจากนั้น เราแตะค้างไว้นะครับ รอให้ปลาหมึกยิ้ม หลังจากนั้นให้เราลากอย่างนี้นะครับ ลากแล้วปล่อยครับ แล้วก็กดตรงกระจกนี้อีกทีครับ แล้วก็ปล่อยแล้วครับผ่านด่านนะครับ ด่านนี้นะครับไม่ต้องคิดมากนะครับ ให้ปรับแค่นี้ครับ ดูครับ อย่างอื่นไม่ต้องไปสนใจนะครับ จริงๆนะครับ อย่างอื่นไม่ต้องไปสนใจ อันนี้ก็แค่ผมทำเล่นๆนะครับ ให้ ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ หลังจากนั้นให้กดตรงที่วาล์วนี้นะครับ โอเคครับ แค่นี้ครับ ด่านต่อไปกันเลยครับ ด่านต่อไปให้กดตรงที่แมวที่ใส่เสื้อสีฟ้าๆนี่หนึ่งทีครับ หลังจากนั้นให้กดตรงที่หน้าเหี้ยนี้นะครับหนึ่งทีครับ หลังจากนั้นให้กดตรงที่เปียโนเลยครับ ด่านต่อไปเลยครับ ด่านนี้นะครับ ให้เราสังเกตไอตัวเพนี่นะครับ เลื่อนให้มันเราเลื่อนไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดเล่นเพลงเลยนะครับ น่าจะต้องกดไอ้เจ้าตัวนี้ก่อนอ๋อลืมไปครับ ให้กดตัวนี้หนึ่งทีครับ หลังจากนั้นให้กดเล่นเลยครับ ด่านต่อไปเลยครับ เต้นได้เหี้ยมากครับ ด่านนี้นะครับ ให้เราเปิดตรงที่ผ้าม่านนี้นะครับ หลังจากนั้นให้กดค้างตรงที่ดวงจันทร์ครับ โอเคครับ แค่นี้ก็ผ่านด่านแล้วครับ ภาษาเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ครับ อะไรก็ดูสักอย่างนี้นะครับ ด่านนี้นะครับให้เราลากไอ้น้ำนี้นะครับเห็นไหมครับมันลากได้นะครับลากไปใส่ข้างๆนี้แล้วก็ให้คนมากดตรงที่ถังขยะหนึ่งทีหลังจากนั้นให้เรากดตรงที่ไอ้คนนี้นะครับ บดเข้าไปบดเข้าไป ด่านต่อไปเลยนะครับ ด่านนี้นะครับให้เราไม่ต้องไปสนใจอะไรนะครับไม่ต้องไปกงไปกดอะไรพวกนี้นะครับ ให้เราสังเกตตรงนี้ครับช่องนี้นะครับให้เรากดค้างไว้หลังจากนั้น หลังจากที่มันเป็นสีดำให้เรากดอีกทีครับ แค่นี้นะครับ ด่านต่อไปนี่เลยนะครับให้เราสังเกตตรงนี้นะครับให้เราปัดขึ้นนะครับปัดขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ อ๋อให้กดตัวนี้หนึ่งทีก่อนครับ หลังจากนั้นให้ปัดขึ้นอย่างนี้นะครับ ปัดขึ้นหลังจากเห็นอันนี้ก็กดอีกทีปัดจนกว่าจะเข้าปากคนนี้นะครับหลังจากนั้นให้กดตรงที่คนที่ยิ้มนี่ยิ้มคนนี้นะครับ ตดขึ้นสวรรค์เลยปัดโทษ ท่านผู้ชมสามารถลองได้นะครับ กดเป็นสายลุง งั้นก็แสดงว่าสายลุงเกิดจากตดนั่นเองด่านนี้นะครับให้เรากดตัวผู้ชายคนนี้นะครับ กดอีกทีครับ จนกว่าจะเจอไออันนี้ โลกนี้หรือว่าเมืองนี้นะครับให้เราเลื่อนขึ้นนะครับ มันเป็นแค่กระดาษเองนะครับเลื่อนขึ้นนะครับ แค่นี้ก็ผ่านด่านแล้วนะครับ ด่านนี้นะครับให้เราเลื่อนครับ แล้วก็เลื่อนไป เลื่อนจนเดี๋ยวนะครับขอ เลื่อนไปหา โทรศัพท์กับเทปโทรศัพท์เทปโทรศัพท์เทปแล้วก็เลื่อนไปหาไอ้หน้ากินเกียนนี่เลยนะครับแค่นี้เองครับ ด่านนี้นะครับให้กดไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ กดเจ้าตัวนี้นะครับ กดจนกว่ามันจะตกใส่หัวไอ้คนนั้นนะครับด่านต่อไปเลยนะครับ ด่านนี้ให้เรากดตรงที่ยูไอ้เจ้าคนนี้หนึ่งทีแล้วครับหลังจากนั้นให้ลากลงมาแล้วก็กดค้างที่หัวคนนี้นะครับ ลากขึ้นอย่างนี้ ลากขึ้นแล้วก็กดตรงไอ้สองคนนี้หนึ่งทีแล้วก็กดตรงที่รถเลยครับ แล้วก็ไปเลยครับกดรถหนึ่งทีครับขออภัยด้วยครับด่านนี้อธิบายไม่ชัดเจนนะครับ ด่านพวกนี้ผมก็ยังผ่านไม่หมดนะครับ ด่านนี้เรากดแตงกวานะครับ น่าจะให้แมวกินอาหารก่อน ให้อ๋อลากทุกสิ่งทุกอย่างครับลาก ครับ แล้วก็กดครับ โอเคครับด่านนี้ด่าน ไอ้6ด่าน6ด่านพิเศษนี้เดี๋ยวผมจะมาเฉลยในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้เลยนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้ทำคลิปมานานผมก็ไปเที่ยวมาครับขออภัยด้วยครับ